พื้นหลังรูปตาข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูแคทอีกแล้วนะคะ ในรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่ค่ะ วันนี้นะคะแคทก็มีท่าออกกำลังกายที่จริงๆแล้วอาจจะถูกใจสำหรับสาวๆก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเทียบสัดส่วนแล้วเนี่ยผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงจะมีความสามารถในการวิดพื้นได้น้อยกว่าผู้ชายนะคะ ก็จริงๆครูแคทก็จะได้รับ inbox มาเหมือนกันว่าทำยังไงวิดพื้นสำหรับผู้หญิงท่าฝึกมียังไงบ้างนะคะ อันดับแรกก็คือเราต้อง plank ให้ได้ก่อนนะคะ วิธีการก็คือง่ายๆเลยถ้าฝึกที่จะเป็นการพัฒนาการวิดพื้นสำหรับผู้หญิงนะคะอันดับแรกต้อง plank นะคะให้ถูกต้องและสวยงามนะคะ วิธีการ plank ก็คือ สังเกตนะคะ ข้อมือกับหัวไหล่ตรงกันนะคะ แล้วก็ถ้าจะให้ดีกางนิ้วมือออกกว้างๆนะคะ จะช่วยลดแรงกดที่ข้อมือได้นะคะ เหมือนกระจายแรงออกอย่างนี้ตัวตรงนะคะ เท้าเนี่ยจะสามารถชิดติดกันก็ได้ หรือว่าห่างกันนิดนึงก็ได้นะคะตามองที่พื้นไว้ตลอดนะคะ เกร็งหน้าท้องทีนี้พยายามให้ก้นไม่โด่งก้นลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เกร็งหน้าท้องทีนี้ค้างไว้ พอเราทำแพลงได้แล้วนะคะ ก็จะเพิ่มความยากขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะก็คือเราลองทำเป็น elbow plank แบบนี้นะคะ เราตั้งไว้นะคะ แบบนี้
ลดศอกลงค้ำพื้นไว้
ทีนี้ท่าต่อไปนะคะ มันก็จะเอาสองท่ามารวมกัน ก็คือท่าแพลงแบบนี้ นะคะ แล้วก็วางข้อศอกลงไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะคะแกวดขอทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ ไป ท่านี้ก็จะช่วยพัฒนากล้ามเนื้อหัวไหล่นะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวด้วยนะคะ ไป อันนี้นับเป็น1นะคะ
ครูแคท หญิงสาวรูปร่างได้สัดส่วน สวมชุดออกกำลังกาย ไม่สวมรองเท้า ตั้งท่าแพลงก์ คือคว่ำตัวลงใช้ฝ่ามือกับปลายเท้ายันพื้นไว้ ลำตัวตรง ลอยขนานกับพื้น ก่อนจะลดลำตัว ลดข้อศอกลง ให้แขนตั้งแต่ช่วงข้อมือถึงศอก ราบไปกับพื้น ลำตัวยังลอยอยู่ จากนั้นยกลำตัวขึ้น แขนตรง ใช้ฝ่ามือยันพื้นไว้ ครูแคทสลับลดลำตัวลง แล้วยกลำตัวขึ้น แบบนี้ไปเรื่อยๆ
แล้วก็ท่าต่อไปนะคะง่ายๆเลย แล้วก็ เหมือนเรานอนคว่ำไปนะคะ แล้วก็เอามือดันตัวขึ้นมาเข้าสู่ท่าแพลงค์ทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอทั้งหมด10 ครั้งค่ะ
ต่อมาครูยังคงอยู่ในท่าแพลงก์แล้วลดลำตัวลงจนถึงพื้น ฝ่ามือกับปลายเท้ายันพื้นไว้ จากนั้นจึงค่อยๆดันลำตัวขึ้นให้ลอยขนานไปกับพื้น แขนตรง กลับสู่ท่าแพลงก์ ครูแคทสลับลดตัวลง ดันตัวขึ้นแบบนี้ไปจนครบเซต ขึ้นแถบข้อความสีเขียว การฝึกวิดพื้นสำหรับผู้หญิง
ต่อไปนะคะก็จะเป็นท่าที่เป็นวิดพื้นแบบผู้หญิงจริงๆแล้วนะคะวิดพื้นแบบผู้หญิงก็คือจะเอาเข่าวางแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวตรงเนาะ ทีนี้ถ้าจะให้มันง่ายขึ้นนะคะพยายามหนีบศอกเข้ามาหาตัวนะคะเดี๋ยวทำให้ดู5ครั้งนะคะทำพร้อมกันเลยถ้าใครทำไหวทำตามนะคะถ้าไม่ไหวก็หยุดอยู่ที่ท่าเมื่อกี้เราทำไปพร้อมๆกันนะคะ
ครูแคทคว่ำตัวลงแบบเดิม ใช้ฝ่ามือยันพื้นไว้ แขนตรง แล้วใช้หัวเข่ายันพื้นไว้ เท้าทั้งสองข้างยกขึ้น ไขว้กันไว้ด้านหลัง ก่อนจะค่อยๆลดตัวลงไป ให้อกแตะพื้น จากนั้นจึงดันลำตัวขึ้น แขนตรง
โอเค ต่อไปนะคะถ้าเกิดว่าใครผ่าน stage นี้ไปได้เนาะเดี๋ยวทำพร้อมกันขอวิดพื้นแบบจริงๆนะคะเอา3ครั้งพอทำพร้อมกันค่ะ
ครูแคททำท่าวิดพื้นคว่ำตัวลง ฝ่ามือกับปลายเท้ายันพื้นไว้ ลำตัวลอยเหนือพื้น ค่อยๆลดลำตัวลง ดันตัวขึ้น และลดตัวลงไปอีกครั้ง
โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับท่าวิดพื้นแบบผู้หญิงนะคะจริงๆเป็นท่าที่ฝึกเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะแล้วก็เพื่อพัฒนาการ ทำท่าวิดพื้นสำหรับผู้หญิงเนาะจริงๆแล้วท่าวิดพื้นเนี่ยมันก็ถ้าเทียบแล้วอาจจะยากสำหรับผู้หญิงนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เนาะก็ค่อยฝึกไปพร้อมๆกับแคนนะคะ โดยการใช้ท่าที่นำมาเสนอวันนี้นะคะ ฝึกทุกวันได้เลยนะการันตีว่าถ้าทำติดต่อกันนะคะ2เดือนรับรองว่าคุณจะสามารถวิดพื้นแบบผู้หญิงได้อย่างต่ำเลย5ครั้งและสามารถวิดพื้นแบบผู้ชายได้ด้วยค่ะลองไปทำกันดูนะคะ